ถ้าใบดีพี่น้องเนาะมาน,นี้ก็จะพามาชมพระธาตุหลวงเด็ดอันนี้เป็นพระธาตุหลวงเวียงจันทร์เนาะตั้งอยู่นครหลวงเวียงจันทร์เลยอันนี้เป็นส่วนอยู่ในพระธาตุหลวงเลยเนาะมาน,นี้ก็พามาสมพระธาธตุหลวงแบบดข้าวๆเนาะ จะบ่ได้วารายละเอียดเนาะมีเตยมาถ่ายให้พี่น้องเาเบิ่งเนาะราชหลวงนี่พระธาตุหลวงเียงจันทร์ที่ว่าเป็นงานที่คนครหลวงเียงจันทร์หือประเทศลาวมักจะจัดบุญงานบุญใหญ่อยู่ราชหลวงนี่เนาะนี่บนกราบไว เวียนไง่งนนคนหลวงอีจันตรูใสเนาะนเป็นเฮโรงเรียนสมาชีกลดวนได้เนาะ อันนี้เป็นข้างกองประตูใสหรือว่าข้างล่างของประตูใสครับลุมประตูใสก็ขอโทษขออภัยเลยู้ยที่ได้มาเนาะผู้ทธีพระท่านได้มากอะฝากเบิง้งฝากสมนำเนาะเพราะว่าประตูใสนี่ก็ส่วนหลายคนอยู่ในในครหลวงก็บ่ได้ ผสมดอกมากรกะมาที่หนึงกับรองเท้อกับใยักษ์มาเนาะแต่ว่าคนเฮาอยู่ต่างแข่งก็เคยเห็นก็จกเห็น,นที่นิทานเลา่าเคยเห็นจากเท้อกับมากระห้าประตูใส่นี่แหละก่อนมอัวประตูใส่ธาตุลวงเียวเนาะ